ร้านพระเครื่องคุณเบญ รับเช่าพระ รับจำนำพระ ทั้งพระเครื่องพระบูชา เครื่องรางของขลัง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และสามารถดูพระเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ท่าพระจันทร์ .com ร้านพระเครื่องคุณเบญ ที่ Facebook และ YouTube ช่องพระเครื่องคุณเบญ และสามารถแอดไลน์มาพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พระสมเด็จหูบายศรีเศียรโตฐานสามชั้นนิยม เนื้อดินผสมผง หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม จังหวัดชัยนาท ปี 2500 เนื้อเดียวกับพระแหวกม่านอกใหญ่ สร้างพร้อมกันปีเดียวกันค่ะ พระสมเด็จหูบายศรีเศียรโตหลวงพ่อกวย สร้างพร้อมกับพระแหวกม่านเนื้อจึงมีเนื้อแบบเดียวกัน และเป็นที่นิยมมากนะคะ พระสมเด็จหูบายศรีเศียรโตฐานสามชั้นองค์นี้ เนื้อจัดพระสวยเดิมๆสวยสมบูรณ์ ดูง่ายๆ รอยปาดด้านหลังดูง่ายชัดเจน พิมพ์นี้หายากไม่ค่อยได้พบเจอนะคะ พระของหลวงพ่อกวยพุทธคุณสูงทุกด้าน น่าบูชามากๆค่ะ พระผงดินเจ็ดป่าช้ายุคแรกพิมพ์นิยม มีเส้นเกษา มีพลอย หลวงพ่อจำเนียร วัดถ้ำเสือปัสนา จังหวัดกระบี่ พระสวยสมบูรณ์ เห็นเส้นเกษาชัดเจน ด้านหลังมีพลอยเป็นบล็อกนิยมค่ะ พระสวยมากๆ มีหน้ามีตา หูตากระพริบ สวยจริงๆเลยค่ะ พระผงดินเจ็ดป่าช้ายุคแรกองค์นี้ มวลสารแน่นเต็มองค์ ถือเป็นวัตถุมงคลพิเศษที่หลวงพ่อจำเนียรท่านได้สร้างขึ้น เพราะล้วนแล้วแต่มีมวลสารที่สุดยอดทั้งสิ้น โดยผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมาย เช่น ดินเจ็ดป่าช้า แร่ดำ ทรายทับทิม เส้นเกศาหลวงพ่อจำเนียร และเพชรหน้าทั่ง พุทธคุณเด่นทางด้านคุ้มครองป้องกันภัย เป็นเมตตามหานิยม ค้าขายดี มีโชคลาภ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ช่วยแก้คนทำคุณไสยล้างอาถรรพ์ได้ดี เสริมดวงหนุนดวงชะตาให้แก่ผู้ครอบครองบูชาได้สมหวังดั่งใจ ทั้งยังส่งเสริมด้านหน้าที่การงานให้โชคเป็นมหาเสน่ห์เป็นที่รัก บางคนที่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลบูชาติดตัวไปก็จบความได้อย่างง่ายๆ ตกลงกันได้ด้วยดี ต่างสร้างคุณวิเศษอย่างเข้มขลัง มีความศักดิ์สิทธิ์และทรงอิทธิฤทธิ์พระมีประสบการณ์สูงค่ะ มีประสบการณ์มากมาย พระองค์นี้สวยมาก มีน้อย หายากแล้วนะคะ ตามประวัติบอกว่าสร้างเพียง 5,000 องค์เท่านั้น ลูกศิษย์ทั้งในและต่างประเทศบูชาไปเป็นจำนวนมากแล้วค่ะ นานๆจะเจอสักองค์ และองค์นี้สวยมาก เนื้อจัด มีเส้นเกษา มีพลอย หายากมากนะคะ พระสมเด็จคะแนนหลังพระสิวลีบล็อก